นะครับนะไอ้บริษัทคนไทยก็เป็นบริษัทใหญ่จริงแต่ว่าอะไรสภาพคล่องไม่มีหนี้สินเยอะแยะเท่าที่ผมทราบวงในมานะหนี้สินแม่งเป็นพันล้านหมื่นล้าน มันก็ไม่มีตังค์พอไม่มีตังค์ก็จำเป็นจะต้องเอาชื่อบริษัทเนี่ย ไปให้เขายืมรับงานราชการ เขาได้มา100 บาทก็ได้เศษเงินสัก5 บาท10 บาทก็ร้อยละ5ร้อยละ10อันนี้ผมทราบมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาประมูลงานก็ง่ายเพราะบริษัทคนคือการประมูลงานราชการมันต้องมีผลงานในการประมูลเคยรับงานราชการมาแล้ว นะครับมีชื่ออยู่แล้วใน list นะครับนี่ก็คือวิธีการของบริษัทคนจีนนะก็ทำเงี้ยหรือมันจะมาสร้างโรงงานถลุงเหล็ก จะขายเหล็กในประเทศไทยมันก็ไปซื้อไอ้โรงงานถลุงเหล็กบริษัท ผลิตเหล็กในประเทศไทยบริษัทจัดจำหน่ายที่มันมีใบอนุญาตมีมอก.เรียบร้อยก็ไปซื้อ จ่ายเงินไปเพราะบริษัทเหล็กพวกนี้บางทีมันก็ขายไม่ออกสู้เขาไม่ได้แต่มีใบอนุญาตมีอะไรอยู่ก็ซื้อมา ร้อยล้านพันล้านซื้อเสร็จมันก็เปลี่ยนชื่อบริษัท นะครับเปลี่ยนชื่อบริษัทเปลี่ยนกรรมการผู้ถือหุ้นก็ไปจ้างสำนักงานทนายความสำนักงานบัญชี ที่เป็นที่ปรึกษาบริษัทพวกจีนพวกนี้ นะครับมึงก็ไปหาคนไทยมาเป็นกรรมการให้กูหน่อยหาคนไทยมาเป็นผู้ถือหุ้นหน่อย นะครับมันก็กลายเป็นบริษัทคนไทยแต่จริงๆแล้วบริษัทคนจีนพอถือหุ้นเสร็จก็ทำสัญญาโอนหุ้นไว้ นะครับว่าเนี่ยหุ้นพวกนี้โอนให้กับคนจีนหมดแล้ว ไอ้พวกกรรมการบริษัทพวกผู้ถือหุ้นพวกนี้ก็ใส่ลูกจ้างบางขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำอะไรบ้างไก่ย่าง ก็รับเป็นเงินเดือนไปเดือนละ 15,000 20,000 อะไรก็ว่าไปเป็นรับจ้างเป็นกรรมการออกหน้าให้กับคนต่างด้าว ที่เขาเรียกกันว่านอมินีก็มีทนายความมีสำนักงานบัญชีก็ช่วยกันเสียภาษีพอมีเรื่องแดงขึ้นมาอ้าวไอ้ห่าพวกนี้แม่งไม่ใช่เนี่ย มันเป็นแค่นอมินีทั้งนั้นเนี่ย นะครับ เป็นแค่นอมินี นะครับเป็นแค่นอมินีไม่ใช่ตัวจริงพอถึงเวลาดำเนินคดีเอากรรมการบริษัทพวกนี้มาติดคุกก็เอาไอ้คนไทยที่รับจ้างเดือนละ 15,000 มาติดคุก ส่วนไอ้คนจีนก็เป็นไงรอดคุก นะครับเพราะฉะนั้นคดีสตงจะไปดำเนินคดีอะไรใครได้เพราะไอ้กรรมการบริษัทแม่งกลายเป็นคนไทยนะโซมบ้านขี่มอไซค์เงี้ยนะลงทุนพันล้าน 2,000 ล้านที่ไหนแล้วมันไม่มีตังค์เนี่ยคือมันเป็นขบวนการมีทั้งทนายความมีทั้งสำนักงานบัญชี ทางออกก็ต้องดำเนินคดีให้หมดและโทษมันก็เบาไอ้พวกนอมินี นักกฎหมายทนายความไอ้สำนักงานบัญชีก็ถูกดำเนินคดีที่ภูเก็ตข่าวใหญ่ DSI ดำเนินคดีเมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมครับ ลองเข้าไปใน Google นะ DSI จับกุม นอมินีที่ภูเก็ต นอมินีที่ภูเก็ต นะครับลองเข้าไปดูข่าวเก่าๆ นะครับ นะ ไปดูข่าวเนี่ยทลายเนี่ยนะเครือข่ายสำนักงานกฎหมายนะครับไปดูข่าวนะ เผยแพร่เมื่อ16มิถุนายนปี66 2 ปีที่ผ่านมา DSI ลงพื้นที่ภูเก็ตบุกทลายเครือข่ายสำนักงานกฎหมายทนายความรับจดทะเบียนบริษัทนอมินีให้คนต่างด้าวเกือบ70บริษัทจำได้ไหมข่าวใหญ่ เผยแพร่เมื่อ16มิถุนายน66นะครับเนี่ยบานเลยมีทั้งบริษัทนำเที่ยวมีสำนักงานกฎหมายธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มันรับจ้างกันเป็นกระบวนการหมดเลย นะครับนะ เป็นการหลีกเลี่ยงกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว นะครับอะไรที่กฎหมายห้ามมันก็หานอมินีมาออกหน้าแทนคนจีนคนต่างด้าว นะครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมีการจับกุมอะไรกันเนี่ย นะคนที่ไปจับสมัยนั้นก็ นะครับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจำได้ไหม นายทวีวัฒน์ผอ.กองคดีความมั่นคงเนี่ย นะครับเนี่ยความเสียหายอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมาย แล้วก็มีการดำเนินคดีไป เป็นคดีพิเศษแล้วก็มีจำคุกก็รอการลงโทษเพราะรับสารภาพโทษมันเบา นะครับเงินดีโทษเบา นะแล้วก็ทุกวันนี้ก็จะมีบริษัทนอมินีที่โดนจับได้ที่ภูเก็ตคราวที่แล้ว70บริษัท นะครับ70บริษัทแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเผยศาลอาญาสั่งฟันนอมินีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ต23รายเนี่ยปรับคนละ 200,000 จำคุก2ปีรอลงอาญา2ปีคุมประพฤติ1ปีสั่งจดทะเบียนเลิกบริษัทเตือนให้หยุดพฤติกรรมเห็นนะโทษมันเบาไงรับสารภาพปุ๊บ รอลงอาญา ปรับแค่คนละ 200,000 ทั้งหมด29รายศาลอาญาลงโทษเนี่ยลองไปดูในข่าวเก่าๆเนี่ย นะครับ นะโทษมันเบาต้องแก้กฎหมายได้ข่าวว่าเขากำลังเสนอแก้กฎหมายให้โทษหนักติดคุก ทรัพย์สินต่างๆนะที่ดินบ้านต่างๆที่ได้มาเนี่ยต้องริบตกเป็นของแผ่นดินสมัยก่อนเนี่ยพอสั่งยกเลิกบริษัทปุ๊บที่ดินก็ให้ไปขายทอดตลาดมันก็ได้เงินสดเหมือนเดิมมันก็ไม่กลัวไงอย่างทุกวันเนี่ยนอมินีเนี่ย พอจับได้ปุ๊บก็ปรับ นะรอลงอาญาแล้วก็เสร็จแล้วก็เลิกบริษัทเอาที่ดินออกมาขายมันก็ได้เงินเหมือนเดิม แต่กฎหมายใหม่ที่กำลังจะแก้เนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็นนอมินีปุ๊บที่ดินปุ๊บเป็นไง ที่ดินเนี่ยริบตกเป็นของแผ่นดินหมดเลย แล้วก็ไอ้พวกกรรมการทนายความแล้วก็สำนักงานบัญชีติดคุกหมดเขาจะเพิ่มโทษหมด นะครับ นะครับนะเข้าใจนะ นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็ นะอันนี้ก็เป็นเมื่อ 21 ตุลา 67 นางออน อละมนอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านี่เขาพูดถึงเรื่องเนี่ย พวกนอมินีต่างด้าวเนี่ยเยอะแยะมากมายทั้งภูเก็ตทั้งในกรุงเทพเต็มไปหมดครับ นะครับและศาลอาญาได้มีคำพิพากษาคดีที่ออ่าง 2812/67 11 กันยายนปี 67 ลงโทษ เนี่ยพวกนอมินีตามกฎหมาย การประกอบธุรกิจคนต่างด้าว 42 ทั้งบุคคลนิติบุคคล 23 ราย ปรับคนละ 200,000 จำคุก 2 ปีรอลงอาญา 2 ปีคุมประพฤติ 1 ปี และสั่งให้จดทะเบียนเลิก เนี่ยก็บอกว่ากรมได้ตรวจสอบความผิดปกติของการถือครองหุ้น นะครับเนี่ยในภูเก็ต เนี่ยทำเป็นขบวนการมีสำนักงานกฎหมายทนายความสำนักบัญชี มีพฤติการรับจ้างจดทะเบียนนิติบุคคลหรือทำบัญชีเห็นนะ คือ นักกฎหมายทนายความพวกนี้แล้วก็สำนักงานบัญชีพวกนี้รายได้ดีรวย ขับเบนซ์ขับรถโอ้โหสบายเพราะเงินดีอะ ทำงานเทาๆเงินดีทำงานว่าความสุจริตเงินไม่ค่อยดีเหมือนผมเนี่ย ทำตรงไปตรงมาแม่งไม่ค่อยรวยหรอกพอมีเงินซื้อไวน์กับแกล้มได้ไอ้พวกนี้รวยครับ แบรนด์เนม นาฬิกาเรือนละเป็นล้าน รถสปอร์ต เนี่ยแต่สุดท้ายทนายแบรนด์เนมก็ต้องมาอยู่ในคุกหมด นะครับพวกนี้รวยครับ โอ้โหเนี่ยพวกนี้ในภูเก็ตนี่รวยอ่ะ นะครับเนี่ยก็ส่งรับสารภาพกันหมด นะครับ เนี่ยกฎหมายก็มีแต่มันไม่บังคับใช้อ่ะ ทั้งที่ดินทั้งอะไรต่างๆรู้ดีใครจะมาซื้อที่ซื้ออะไรเนี่ยสำนักงานที่ดินเนี่ยตัวดีเลย กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็รู้ดีเลยนะจดทะเบียนเยอะๆเอาไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยคือผมว่านายทะเบียนน่าจะรู้นะว่าไอ้พวกนี้มันไม่น่าใช่เจ้าของบริษัท นะ แล้วก็ธุรกิจที่มาเป็นลักษณะนอมินีในประเทศไทยนะครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาบอกนะ ก็ร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทอสังหาริมทรัพย์โลจิสติกโดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยวภูเก็ตชลบุรีกรุงเทพเชียงใหม่บานเลยครับ นะครับบานเลย บานเลยนะครับ ไอ้พวกนี้บานเลยรวยเลยครับแบรนด์เนมนาฬิกาเรือนละล้านขับรถปอร์เช่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เมียใบละล้าน นะครับนั่งจิบไวน์ first class นะครับนี่แหละครับพวกนี้แหละครับ เนี่ยครับพวกสร้างความชิบหายบ้านเมือง ตัวเองก็ร่ำรวยนะแล้วทุกวันนี้แม่กับเยอะแยะไปหมดนะนอมินีเนี่ย นะ บริษัทนอมินีในประเทศไทย นะครับล่าสุดเขาบอกมีตั้งเท่าไหร่นะ50,000 บริษัทฟังแล้วตกใจนะผมว่าแม่งอาจจะเยอะกว่านั้นนะ ทำอะไรไม่ได้หรอกเงินมันเยอะ เงินมันเยอะหน่วยงานของรัฐไทยแต่ผมไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนแล้วใครแม่งจะกล้าไปจับเงินเยอะจับเสร็จก็ปล่อย สั่งไม่ฟ้อง นะครับจับเสร็จปล่อยอย่างไม่ฟ้องโอ้โหเงินแม่งเป็นพันล้าน ขอสัก 5% นะพันล้านก็100 ล้าน50 ล้านโอ้นะคือรวยเลยอ่ะ ใครๆก็อยากทำงานหน้าที่พวกนี้ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ บ้านเมืองเรามันไม่รู้จะพูดไง นะครับตรงไปตรงมานะ พี่เดก็ เล่าสู่กันฟัง จุกรูขนาดเป็นนายกยังเป็นนอมินี ของพ่อได้เลย นะนอมินีของพี่ก็ได้เยอะแยะไป นายกของประเทศเราเนี่ย ก็ถูกตั้งคำถามเป็นนอมินีของพ่อ จะทำอะไรก็ต้องถามพ่อก่อน นะครับนะจะแถลงข่าวก็ต้องดูแท็บเล็ตก่อน นะครับนะอะไรต่างๆเนี่ยมันเมืองไทย มันกลายเป็นเมืองของ ตัวแทนนอมินีนะ คนที่เป็นตัวการใหญ่ผู้กำกับก็อยู่เบื้องหลัง นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับนะ อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ ยุบเลือกตั้งใหม่ดีไหมครับ ผมโดนกลั่นแกล้งจาก พวกจีนพวกนี้ใครจะช่วยได้บ้างครับมันต้องมีหลักฐานก่อนนะ มีคนถามมาบอกคนจีนกลั่นแกล้งผมก็หลักฐานมีไหม เราต้องหาพยานหลักฐานด้วยตัวเองจะไปหวังพึ่ง คนอื่นคงยาก ยุคนี้ต้องช่วยตัวเองนะครับเมื่อวานนี้ก็มีลูกความก็ไปโดนหลอก นะครับเรื่องโซล่าเซลล์โดนไอ้พวกแก๊งเป็นนายหน้าเนี่ยหลอกว่ารู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักบริษัทใหญ่รู้จักหน่วยงานราชการรัฐมนตรีก็หลอกเอาเงินไปจะได้งงได้งานสุดท้ายแม่งไม่ได้หาเงินทองก็เสียไป ผมก็บอกว่าต้องไป ถ่ายคลิปอัดเสียงอัดอะไรต่างๆมานะครับเพราะว่าดำเนินคดีกับไอ้พวกเทาๆพวกนี้มันดำเนินคดียาก ต้องมีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อย นะครับนะเยอะแยะหลอกลวง นะหลอกลวงว่าจะเดี๋ยวจะหางานก่อสร้างมาให้ จะเอาออเดอร์จากส่วนราชการมาให้ นะครับร้อยล้านพันล้านขอเงินทีละ5 ล้าน10 ล้าน ก็เสียเงินไปลูกความผมเสียไป66 ล้าน เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะให้เขามาแฉออกสื่อ สักวันเดี๋ยวก่อน นะครับเดี๋ยวรอให้เขารวบรวมหลักฐานมันหลอกลวงครับหลอกเงินนะ หลอกไปเดี๋ยวจะหาเงินมาให้รู้จักรัฐมนตรีรู้จักรองนายก รู้จักนายกบ้างอะไรไอ้คนพวกนี้มันหลอกลวงอ่ะ มันก็จะไปวันๆก็ไปนั่งกินข้าวกินไวน์กับนักการเมืองถ่ายรูปโชว์ขึ้น เฟซบุ๊ก นะมาไปทางไหนก็ถ่ายรูปกับนายกถ่ายรูปกับรองนายกนะครับกินไวน์กับรัฐมนตรีนะครับหลังจากนั้นมันก็ชวนไปรู้จัก นะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานนะโครงการนั้นโครงการนี้เสียเงินเสียทองกันมากมายครับพี่น้องครับถ้าใครโดนหลอกพวกนี้นะครับผมอยากให้ท่านเนี่ย ถ่ายภาพตอนส่งมอบเงินไว้ถ่ายคลิปอัดคลิปอัดเสียงไว้ นะครับแล้วก็เอามันมาแฉผ่านสื่อ ประจานให้สังคมรับรู้ว่ามันมีอาชีพแบบนี้ที่เป็นภัยสังคม นะครับมาให้สังคมก็รับรู้ นะไปออกรายการโหนกระแสรายการอะไรก็ได้ที่เป็นกระบอกเสียง นะครับนะรวบรวมหลักฐานอะไรมานะครับนะรวบรวมหลักฐานมานะครับผมก็บอกน้ำเยอะนะ ตอนนี้ที่คนมาร้องเรียนไอ้เรื่องพวกนี้ บอกผมไปเรียนสถาบันนี้ไปเรียนสถาบันนี้ไปเจอคนใหญ่คนเจอไปเจอนักธุรกิจหลอกให้ผมมาลงทุนอย่างนี้นะหลอกยืมเงินบ้าง หลอกว่าจะหางานก่อสร้างมาให้บ้าง นะหลอกว่าจะซื้อสินค้าผมบ้างผมก็เสียเงินไปครั้งละ5 ล้าน10 ล้าน นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นไง ไม่ได้งานเงินก็เสียไป คนละ20 30 50 60 ล้านเยอะแยะ นะพอถึงเวลาไปทวงก็บอกว่าเงินก็ส่งให้นายไปแล้ว ให้รัฐมนตรีบ้างให้อะไรต่างๆพอไปถามรัฐมนตรีบอกอะไร <laughs> กูไม่รู้เรื่องเลยอ้างชื่อรองนายกบ้าง นะครับเยอะแยะขนาดนายกแพทองธารเนี่ย ยังโดนหลอกเนี่ยเอาชื่อไปนะครับลูกความผมลายชื่อกำนันศักดิ์ มันมีอดีตที่ปรึกษาของแม่แตงโมคนหนึ่ง ไปหลอกเขาบอกว่าสามารถที่จะพามาลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์อะไรพรรคเพื่อไทยได้เอาเงินเข้าไปตั้งเป็น10 ล้าน เป็นอดีตที่ปรึกษาของแม่แตงโมที่เป็นข่าวดังแม่แตงโมแกเลิกจ้างไปแล้ว ก็ไปอ้างชื่อนายกแพทองธารเนี่ยว่าจะเข้าพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เอาเงินเอาทองไปเขามีหลักฐานมีอะไรหมดเลยมันหลอกลวงนะอ้างชื่อแพทองธารซึ่งแพทองธารก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาไม่ได้มีสันดานในการทุจริตคดโกง ตอนนี้ก็โดนอัยการฟ้องอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพได้ คนนี้ เป็นอดีตที่ปรึกษาแม่แตงโม นะครับนะครับก่อนที่ผมจะมานี่โดนฟ้องอยู่เนี่ยคดีเนี่ยหลอกฉ้อโกงจะพาเข้าไปลงปาร์ตี้ลิสต์ระดับต้นๆของพรรคเพื่อไทยซึ่งแล้วก็อ้างแพทองธารชินวัตร นะคดีนี้ก็นายกแพทองธารก็เป็นผู้เสียหายด้วยในคดีร่วมกับลูกความผมกำนันศักดิ์ นะอดีตสสอำไพพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยนะครับเนี่ยมันเยอะแยะนะนี่ขนาดเป็นอดีตสสพรรคของพี่เสรีพิสุทธิ์ยังโดนหลอกไปตั้งเป็น นะประมาณ 10-20 ล้านอ่ะ แล้วยังมีหลายคนมีโดนหลอกเป็นทนายก็มีโดนหลอกอยากจะเป็นนักการเมืองก็โดนหลอกอ่ะโดนไอ้อดีตที่ปรึกษาของแม่ตะโมนี่หลอกไปจำเลยมีหลายคนนะอยู่ในศาลเนี่ย นะครับมันเดี๋ยวนี้มันสังคมมันน่ากลัวพี่น้องครับเนี่ยผมก็เป็นทนายความในคดีนี้อยู่ คนเลวคนชั่วอะไรมันเยอะแยะ นะฮะเยอะไปหมดสังคมนะ ก็ฝากตำรวจให้ตั้งใจทำงานนะครับ เวลาใครก็มาแจ้งความก็รับแจ้ง นะครับแล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุเร่งสืบสวนสอบสวนออกหมายจับ ถ้าท่านไม่ทำงานเนี่ยพวกอินฟลูเอนเซอร์มันก็มาประจานท่านทุกวันเนี่ย ตราบใดที่เราเปิดมือถือขึ้นมาแล้วเห็นอินฟลูเอนเซอร์ไลฟ์สด ทีมงานถ่ายทอดสด จัดทำคอนเทนต์กันทุกวันเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตำรวจไทยยังไม่มีประสิทธิภาพเช้าตื่นขึ้นมาแล้วอ้าว Facebook ของพวก Facebook TikTok ของอินฟลูเอนเซอร์มาแล้วครับ วันนี้ช่วยเหลือประชาชนวันนี้มีคนมาร้องเรียนอีกแล้ว นะนั่นคือการประจานตำรวจ ประเทศไทยว่า ไม่มีประสิทธิภาพห่วยแตก นะไม่รู้ว่าจะมีไว้ทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปดูในแต่ละโรงพักเนี่ยทุกโรงพักทั่วราชอาณาจักรเนี่ยเวลาใครก็มาแจ้งความรีบทำงาน รีบจับกุมรีบต่างๆช่วยเหลือประชาชนลงพื้นที่ถ้าเกิด ตำรวจในประเทศไทยเวลาเขาไปแจ้งความแล้วไม่ทำงานขี้เกียจพูดจาก็ไม่ดี นะแจ้งความก็เฉยๆไม่สนใจอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ทำให้คนก็ต้องไปร้องอินฟลูเอนเซอร์ นะเปิดมาทุกวันก็อ้าววันนี้มาร้องอินฟลูอีกแล้ว นะครับตำรวจไม่ทำงานไม่สอบสวนไม่ออกหมายจับต้องไปพึ่งอินฟลูเดี๋ยวอินฟลูก็ต้องเข้าไปช่วย แล้วก็บอกว่าเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกผู้กำกับแล้ว นะครับให้เร่งออกหมายจับและจับกุมเขาก็มาโพสต์ไว้ นะเขายิ่งโพสต์ทุกวันเนี่ยความน่าเชื่อถือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยิ่งหมดไปคนก็จะมองว่าอะไรคนไปเชื่ออินฟลูเอนเซอร์มากกว่าเชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับด้วยความรักและห่วงใยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมอยากจะฝากผบ.ตร.นะครับลองฝากไปยังผู้การจังหวัด ผู้กำกับทุกจังหวัดเนี่ยอยากให้มันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยใครไปแจ้งความเนี่ยในโรงพักเนี่ย นะรีบดำเนินการช่วยเหลือประชาชนจับกุมอะไรให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าวันๆก็ต้องไปร้องอินฟู พอไปร้องอินฟูโทรไปหาผู้กำกับผู้กำกับถึงจะทำงานมันกลายเป็นว่าผู้กำกับ นะจะทำงานต่อเมื่ออินฟูโทรศัพท์ไปหาหรือเป็นข่าวผู้กำกับจะไม่ทำงานถ้าประชาชนเขามาแจ้งความเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากด้วย นะครับนะฝากด้วย นะครับถ้าวันๆยังมีอินฟูไลฟ์สดทีมงานถ่ายทอดเสร็จนะครับ นะครับก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจไทยแม่งก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิม นะครับนะฟังนะ ไปช่วยเหลือประชาชนทุกโรงพักเนี่ยผบ.ตร.สั่งไปเลยโรงพักไหนแม่งไม่ทำงานก็ไล่แม่งออกไป ให้คนอื่นเขาอยากเป็นผู้กำกับเยอะแยะมากมายมึงไม่ทำงานเลยต้องให้คนไปร้องอินฟูพออินฟูโทรไปหามึงมึงถึงทำถึงจับแสดงว่าอะไรมึงกลัวอินฟูมากกว่ากลัวประชาชนให้ความสัมพันธ์อินฟูมากกว่าประชาชนประชาชนไปร้องก็ต้องทำเลย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดังคนกระจอกงอกง่อยคนรวยคนจนมีฐานะมีชื่อเสียงหรือไม่ต้องทำเลยจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับเข้าใจนะครับ พอออกสื่อทำงานเร็วพอมีคนด่าทำงานเร็วคือตำรวจไทยเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าหรือเปล่า นะครับ นะครับ นะครับพอพูดถึงเรื่องแพทองธารชินวัตร เมื่อเช้านี้เขาพูดถึง Entertainment Complex ว่าทำไมจะต้องมี นะครับโดนสังคมโดน ฝ่ายค้านโดน คนเห็นต่างด่าทอจนกลายเป็นอบายมุข นะครับบิดเบือนข้อเท็จจริงข้อมูลข่าวสาร ด่ากันจนฉ่ำว่าเป็นการพนัน 100% นะครับ แล้วเขาบอกอะไร คาสิโนแล้วก็ด่ากันเป็นจนเป็นอบายมุขนายกพูดทำนองว่าคาสิโน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งใน Entertainment Complex ไม่ใช่อบายมุข ผมก็เลยไปดู ใน Google เข้าไปใน Google นะ นะครับพอเข้าไปใน Google ปุ๊บเนี่ยไปดู คำว่าการพนัน เป็นอบายมุขหรือไม่ผมก็เลยเอามาโพสต์ไว้นะเพื่อเตือนสติ แพทองธารชินวัตร เมื่อเราเข้าไปใน Google นะครับเวลาเรา ทุกวันนี้เราจะติดตามข้อมูลข่าวสารเราก็ต้องหาข้อมูล Google บอกว่าการพนันจัดเป็นอบายมุขชนิดหนึ่งที่มีกลยุทธ์ในการหลอกล่อ ให้คนติดกับด้วยความรู้สึกเพลิดเพลินสนุกสนาน อยากได้อยากเอาชนะ รู้ตัวอีกทีก็ถอนตัวไม่ขึ้นเกิดการเสพติด และปล่อยให้การพนัน ค่อยๆ อะไรเนี่ยและปล่อยให้การพนันค่อยๆทำลายชีวิตสร้างความหายนะต่างๆทั้งบ่อนทำลายสุขภาพกายสุขภาพจิตอนาคต รวมทั้งส่งผลกระทบไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวสร้างหนี้สินในครอบครัว นะครับอันนี้เป็นคำความหมายของคำว่าการพนันก็คืออบายมุข ผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรม มันใช้วิธีการหลอกล่อให้คนไปสนุกสนาน อยากเอาชนะ พอเสียไปแล้วก็ถอนตัวไม่ขึ้นอยากได้เงินคืนเกิดอาการเสพติดต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับการพนันจะทำลายชีวิต ทำลายสุขภาพจิต ก่อให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวเงินทองที่ได้มาก็ ไม่มีเงินที่จะมาใช้หนี้ใช้สินดูแลครอบครัวเกิดหนี้สินอาชญากรรมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น นายกแพทองธารเข้าใจผิดแล้วครับ การพนันคืออบายมุขครับ คาสิโนไม่ว่าจะ 10% หรือ 100% ในโครงการ Entertainment Complex คืออบายมุขนายกบอกว่าการพนันของนายกเนี่ย คือการพนันที่เขามีความรับผิดชอบต่อสังคม ผมไม่เคยเห็นนะครับว่าการพนันที่ไหนมีความรับผิดชอบต่อสังคม เจ้าของบ่อนที่ไหนมีความรับผิดชอบต่อสังคม เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ผมว่าไม่มีนะ responsibility gambling อะไรของเขาเนี่ยพูดภาษาฝรั่ง gambling ก็คือการพนัน responsibility ก็ความรับผิดชอบ เจ้าของบ่อนการพนันมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหมครับทุกวันนี้ ผมฟังแล้วผมก็งงๆนะผมไม่ได้แอนตี้อะไรแพทองธารนะ ไม่ได้แอนตี้อะไรในการที่จะหาเงินเข้าประเทศแสนล้านนะ แต่ผมกำลังดูว่ามันจะคุ้มไงกับความชิบหายของประเทศที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เกิดมีการพนันกันแบบ ถูกกฎหมายคนแม่งก็เข้าไปเล่นกัน ถึงแม้จะเป็น 10% ของทั้งหมด 100% ก็ตาม คนที่แม่งเข้าไปเล่นการพนันเนี่ย ก็คือเข้าไปสร้างความชิบหายแล้วคนไทยเข้าไปเล่น มีทางเดียวนะครับคนไทยไม่ต้องเล่น นะครับให้คนต่างชาติเล่นไปเลยให้แม่งชิบหายไปเลยคนต่างชาติชิบหายไม่เป็นไรแต่คนไทยไม่ต้องเล่นแบบนี้ผมว่าคนไทยไม่ค้านละ ตั้งบ่อนการพนันเสรีคาสิโนออนไลน์จะเรียกว่า Entertainment Complex จะใช้โมเดลประเทศสิงคโปร์แบบที่นายกแถลงข่าวหรือจะใช้โมเดลลาสเวกัสช่างแม่งไปแต่ไม่ต้องให้คนไทยเล่นได้ไหม มันแสดงให้เห็นว่า Entertainment Complex ที่มีคาสิโน 10% เนี่ย มันเน้นคนไทย นะครับ นะเน้นคนไทยแล้วคนไทยไปเล่นการพนันแม่งก็ชิบหายบ้านเมืองก็ไม่ต้องทำอะไรหาทำมาหาแดกกันหรอกนะเล่นแต่การพนันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นายกบอกว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวก็อ้าวคนไทยไม่ต้องเล่นไงเล่นเฉพาะคนต่างชาติดีไหมจบเลย นะครับการพนันไม่ทำให้ใครเจริญครับ นะครับไม่ทำให้ใครเจริญนะ ครับ นะจริงไหมครับ